สีถ้วยโคนนะครับเราจะใช้โทนบลอนด์เข้มนะครับผมนะฮะ บลอนด์เข้มประกายหม่นมันมีเบสน้ำเงินมันจะกดไล่ส้มให้เราทำให้สีออกน้ำตาลนะครับน้ำตาลหม่นไม่ติดทองนะฮะเราใช้ไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณห้าสิบกรัมนะครับครึ่งหลอดบีบไปเลย ห้าสิบเรียบร้อยเราใช้ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะหนึ่งต่อหนึ่งนะห้าสิบต่อห้าสิบ มาเราจะลงโคนกันนะครับอันนี้ที่ถ้วยโคนนะ เริ่มมาแล้วนะครับ ถ้วยปลายนะครับปริมผมยาวอยู่นะ Light Ash Blonde นะครับหลอดครึ่งนะครับ โอเคครบหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะเราใส่หกทับหนึ่งลงไปหน่อยใส่เข้าไปให้ได้สองร้อย โอเค นี่ก็เหลือตัวหักล้างนะครับแปดหนึ่งหก Lavender Ash นะครับยี่สิบกรัมนะ เป็นสองร้อยยี่สิบ อ่าโอเคสองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ยี่สิบเบ็ดเสร็จสองร้อยยี่สิบกรัมนะครับ ไฮ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งเป็นสี่ร้อยสี่สิบ อ่ะเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับโอเค อันนี้ลงไปต่อเลยนะครับ จากพื้นดำธรรมชาตินะครับผมรอบแรกใช้แปดทับหนึ่งบวกทับสอง แปดทับหนึ่งคือบลอนด์หม่นบวกหกทับสองคือบลอนด์เข้มประกายเขียวอัตราส่วนเอ่อร้อยห้าสิบต่อห้าสิบก็คือแปดทับหนึ่งเนี่ยร้อยห้าสิบหกทับสองเนี่ยห้าสิบรวมกันไปสองร้อยกรัมเพื่อเอาเขียวมาหักล้างแดงแล้วแปดทับหนึ่งเนี่ยให้ความหม่นเพิ่มสว่างจะเป็นสีรอบแรกที่เราเห็นกันเป็นน้ำตาลหม่นๆอมทองนิดๆเสร็จแล้วมาดึงไฮไลท์นะครับพาลูกค้าไปล้างก่อนสระผมเสร็จปั๊บมาดึงไฮไลท์ด้วยไฮหกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับห่อฟอยล์ไว้ไอ้นอกฟอยล์อ่ะเราก็มายีผมไอ้นอกฟอยล์เนี่ยที่มันเหลือเนี่ยเรามายีแล้วห่อไฮไลท์อีกรอบหนึ่ง นะครับด้วยไฮหกเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแต่ไฮไลท์อ่ะเราต้องการเส้นให้ได้ระดับเก้า เพื่อที่จะทำสีเทาตรงนี้ให้ได้ระดับเก้าไอ้ส่วนไอ้นอกฟอยล์อ่ะระดับเจ็ด ที่เรายีไว้อ่ะเอาแค่ระดับเจ็ดแต่ไฮไลท์ระดับเก้ามายีเสร็จปุ๊บทิ้งเวลาไฮไลท์ระดับเก้านอกฟอยล์เนี่ยได้ระดับเจ็ดเสร็จไปสระผม ก็จะเป็นลายเส้นที่เราเห็นตอนเมื่อกี้ เห็นเป็นลายเส้นมาเป็นไฮไลท์เชื่อมมาแล้วมีลายเส้นพอได้ลายเส้นปุ๊บเรามาลงสีโคนเนี่ยใช้เบอร์เดียว หกทับหนึ่งบวก สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณหนึ่งนิ้วตรงเนี้ยหกทับหนึ่งบวก สามเปอร์เซ็นต์ ทาประมาณนี้ บลอนด์เข้มประกายหม่น สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนปลายเนี่ยใช้สามเบอร์หกทับหนึ่งเมื่อกี้ที่เราใช้ลงโคนเนี่ยใช้ด้วยบวกกับแปดทับหนึ่งแล้วก็บวกกับแปดหนึ่งหก สามเบอร์แปดทับหนึ่งเป็นเบอร์หลักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็หกทับหนึ่งเนี่ยห้าสิบกรัมแล้วแปดหนึ่งหกแค่ยี่สิบกรัม หม่นม่วงยี่สิบกรัมหม่นม่วงเพื่อเพื่อไปหักล้างลายเหลือง ทำให้สีมันออกเทาให้ประกายพื้นเนี่ยมันออกหม่นมันต้องมีม่วงด้วยเราไม่ได้ใช้แม่ม่วงเราใช้แปดหนึ่งหกแทนแล้วเบอร์หลักคือแปดทับหนึ่ง แล้ว เพิ่มประกายเทาโดยใช้หกทับหนึ่งที่ลงโคนเนี่ยเป็นตัวเพิ่มประกายเทาเพราะมันเป็นสีเทาเข้มเอาสามเบอร์ผสมกันได้สองร้อยยี่สิบกรัมบวกไฮหกเปอร์เซ็นต์ สองร้อยยี่สิบกรัมเหมือนกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเมื่อกี้ลงโคนหกทับหนึ่งไปแล้วเราทิ้งเวลาสิบนาทีแล้วก็มาลงปลายจับเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วก็เสร็จเป็นแบบนี้เลยนะครับเส้นไฮไลท์มันได้เทาเพราะว่าอยู่ในฟอยล์มันเป็นเลเวลเก้า พื้นได้หม่นเพราะว่าเรา paint เรายีเข้าไปแล้วเราลงลงผงฟอกนอกฟอยล์โดยใช้หลักการเขาเรียกวิธีการยีสัตว์คิดไฮไลท์นะครับผม หกเปอร์เซ็นต์ พื้นเลยได้หม่นนะเห็นไหมนะครับ ความหม่นของเส้นประกายเทานะครับเนี่ยนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่า นะฮะ เนี่ยดูได้ประกายเทาได้ไฮไลท์นะครับสวยมากนะฮะ นะ
วันนี้ที่แบบว่าได้มีโอกาสมา WorkShop กับเรานะคะ ของทางร้านแชมป์นะคะ ที่ Champ Studio แห่งเนี้ยค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้เออได้มีโอกาสได้ลงมือทำเองด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบได้มา WorkShop ในวันนี้ครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ <chuckles>
เป็นยังไง
สนุกดีด้วยค่ะ <chuckles>
อ๋อ ก็คือแบบว่ามันมันจะเห็นภาพเลยใช่ไหมคะ คือแบบว่าได้ได้มาลงมือทำเอง แล้วก็ได้สัมผัสเนื้อผลิตภัณฑ์ เนื้อครีม แล้วก็ได้ได้มาลงมือทำแล้วก็ได้ได้รู้ถึงเทคนิคต่างๆด้วยในวันนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ถูกค่ะ
ประทับใจไหมคะวันนี้
ประทับใจมากเลยค่ะ
เออแล้วแล้วแล้วจากที่ได้สัมผัสเนื้อเอ่อสีอะค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังทำไฮโดรเอ๊ยเขาเรียกว่า
ไฮไลต์
ไฮไลต์อยู่ใช่ไหมคะอ่าเป็นยังไงบ้างอะคะ
เนื้อเนียนมากเลยค่ะ <chuckles> ดีมากเลยค่ะ
จากสีแล้วเนี่ยเอ่อแล้วสัมผัสกับผมที่ที่ตัวนางแบบอะค่ะไม่ทราบว่าแบบชอบหรือประทับใจตรงไหนบ้างไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้ผมไม่เสีย แล้วผมก็เงาด้วยนะคะ <chuckles>
คือผมเงาขึ้นถูกไหมคะจากที่ตอนแรกมาผมนางแบบก็
ค่ะเงาขึ้นค่ะ แห้ง ค่อนข้างแห้งนิดหนึ่งค่ะ
แห้งกว่านี้ใช่ไหมคะอ๋อโอเคขอบคุณมากนะคะวันนี้ก็เต็มที่เลยโอเคค่ะ